ณบ้านสองชั้นหลังเก่าในจังหวัดสงขลา เด็กชายชื่อน้องต้องวัยเจ็ดขวบ เป็นเด็กช่างสังเกตและขี้สงสัย คืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนในบ้านหลับไหล น้องป้องตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกกระหายน้ำ เมื่อลุกจากเตียง น้องป้องก็ได้ยินเสียงแปลกๆแว่วมาจากในห้องนอนของพ่อกับแม่ เสียงนั้นเบาหวิว คล้ายเสียงกระซิบ แต่ฟังไม่ออกว่าเป็นคำพูด เสียงหวีดเบาๆ ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ชวนให้ขนลุก น้องป้องค่อยๆ ย่องไปที่หน้าประตูห้องพ่อแม่ แง้มประตูดู แต่ในห้องก็มืดสนิท มองไม่เห็นอะไร เสียงนั้นยังคงดังอยู่เบาๆ ทำให้หัวใจน้องป้องเต้นแรงด้วยความกลัว เสียงอะไรนะ น้องป้องคลุมพลำกับตัวเอง เขาไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อน มันไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงแมลง และไม่ใช่เสียงของคนในบ้าน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นมากกว่าความกลัว น้องป้องตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปช้าๆ ในห้องมืดสนิท น้องป้องพยายามเพ่งมอง แต่ก็เห็นเพียงเงาของเฟอร์นิเจอร์ เสียงหวีดยังคงดังอยู่ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนมาจากบริเวณหัวเตียง น้องป้องค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้เตียงพ่อแม่ช้าๆ พลางกวาดสายตามองหาที่มาของเสียง ทันใดนั้นเอง เขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ปลายเตียง ในความมืดสลัว มีเงาตะคุ่มๆ เหมือนคนนั่งอยู่ น้องป้องตัวแข็งทื่อ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจเต้นระรัวราวกับกลอง เสียงหวีดนั้นดังชัดเจนขึ้น เหมือนเสียงคนกำลังหายใจรวยริน ใคร ใครอยู่ในนั้น น้องป้องถามเสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงหวีดที่ยังคงดังต่อเนื่อง น้องป้องตัดสินใจถอยหลังช้าๆ ตั้งใจจะวิ่งออกจากห้อง แต่ทันใดนั้นเอง เงาที่ปลายเตียงก็ค่อยๆหันมา น้องป้องเบิกตากว้าง สิ่งที่เขาเห็นในความมืดนั้นทำให้เขาแทบกลั้นหายใจ มันคือตุ๊กตาไม้แกะสลักเก่าแก่ ที่พ่อแม่ของเขาวางไว้ที่ปลายเตียง ตุ๊กตาตัวนั้นมีดวงตากลมโต จ้องมองมาที่น้องป้องอย่างน่าประหลาด และเสียงหวีดที่น้องป้องได้ยิน ก็มาจากลมที่หลอดผ่านรอยแตกเล็กๆ บนตัวตุ๊กตาไม้ เมื่อมีลมพัดเบาๆในห้อง เสียงก็จะดังขึ้น น้องป้องยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ความกลัวค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความรู้สึกโล่งใจและขำตัวเองเล็กน้อย ที่ตกใจเสียงลมหลอกตุ๊กตา หลังจากนั้นน้องป้องก็รีบวิ่งกลับไปที่เตียงของตัวเอง นอนคลุมโปง แต่ในใจก็ยังคงรู้สึกถึงความเย็นเยียบ และความหวังเวงของเสียงหวีดนั้นอยู่ลึกๆ จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น น้องป้องเล่าเรื่องที่เขาได้ยินให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่หัวเราะ และอธิบายถึงที่มาของเสียงทำให้น้องป้องรู้สึกโล่งใจและหายสงสัย แต่ถึงกระนั้น ทุกครั้งที่น้องป้องเดินผ่านห้องนอนพ่อแม่ในเวลากลางคืน เขาก็ยังคงเหลือบมองไปยังตุ๊กตาไม้ตัวนั้น ด้วยความหวาดหวั่นเล็กน้อย และเสียงหวีดเบาๆ ที่เขาเคยได้ยิน ก็ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาไปอีกนานแสนนาน